สวัสดีครับ FC แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมยอดวันกอเก่าก็จะพา FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่างนนทยาพารวย กับเสี่ยโกนะครับ เลขมีที่มาเพื่อให้มาแล้วงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 67นะครับ เพื่อที่มาได้ยังไงตามไปฟัง นำกันนะครับ เข้ามาแล้วก็น่ากดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดที่เกิดนนทยาแบ่งปันมาให้ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อไว้ให้ FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้รู้ไปด้วยกันทุกๆคลิปนะครับ เพื่อที่ว่าได้แต่ไปฟังพร้อมๆกันครับผมนะครับตามผมมานะครับ
ที่แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยามาตามแนวทางของเฮียโกหรือยายโกนะคะ เลขมีที่มานะคะงวดที่ผ่านมานี่มา91กับ95นะคะ เลขออก16นะคะสำหรับงวดนี้มาอีกแล้ว เลขมีที่มาแบบด่วนๆมาอีกแล้วเน้นให้เน้นให้หางเดียวเน้นล่างกันบนนะคะ จะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ เฮียโกสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้ยมื้อนี้มื้อดีคักเนาะมากอยู่เมิดสุกคนเลย เป็นยังไงเลขมีที่มางวดที่ผ่านมาแม่คือเสียวแต่ ให้91ออก61
จักเดี๋ยวอันนี้ซื้อบ่เป็นเนาะซื้อกลับตีลังกาบ่เป็น
มีแต่คนมาตามเฮียโกให้หน่อย
คันผู้หนึ่งก็ว่าตีลังกากระถือ
หมู่บ้านไอ้
โอ้ย
FC ช่องลุงเฮงก็โทรมา เมื่อไหร่จะไปตามเฮียโก ไปวันนี้แหละครับว่าสมกลับมามืดไปอันนั่นไหมพวกหนูไป เคยเห็นตาพ่อท่องเนาะบัดนี้ต้นคูนทองไหมคะไปขอเลขอยู่ต้นคูนทอง ใบเพิ่นเป็นสีทองหมด
ที่วัดไหน
ข้างไป บ้านโน้นสูงพุ่นล่ะ อัน ปกตินี่ใบเพิ่นสิเป็นสีเขียว คืออายุเพิ่นมาอยู่นี่เจ้าของที่ว่าอายุ8 ปีแล้วปีแรกก็เป็นใบสีทอง ดอกก็เป็นสีเหลือง บัดนี้พอปีถัดมาก็เป็นสีเขียวสีเขียว ผ่านมา6 ปี ปีนี้ใบก็เป็นสีทองหมด
อืม
มีแต่คนว่าขอเลขแน่ขอเลขแน่ก็บ่ขอนะพวกหนูก็เลยขออนุญาตไปถ่ายทำ ก็เลยไม่ได้มาเด้อ
มันอยู่เฮียนไผเจ้ามันอยู่ป่า
อยู่เฮียนอยู่หน้าบ้านเขาเจ้า อยู่หน้าบ้านติดถนนที่ว่าอยู่หน้าบ้านที่เขาเจ้า ก็เลยว่า เพิ่นก็ถือเลขเรื่อยอยู่
บ้านค่ำขอนแก่นบ้านเนี่ย
บ้าน มันขึ้นบ้านดอนเงินหรือบ้านหยังวะหนูก็บอกหนูก็ลืมอ่านมันค่ำพวกหนูมาทุ่มขึ้นนี่มาทุ่มว่าสิมาหาเฮียก็ค่ำแล้วแม่ลุงเฮงไว้ FC บ่ดาติเนาะนัดเขาเจ้าว่าสิมาเอาเลขเฮียกูก็เลยบ่ได้มาสรุปว่างวดที่ผ่านมานี่91กับ95เนาะเลขมีที่มาข้อมูลบ่ได้เอามาตีลังกา
แม่น บ่ถือเลย งวดที่หาบ่ถือ
จ้าถือมาสี่งวดซ้อนงวดที่ห้าบ่ถือ
ถือมาสี่งวดซ้อน แม่น
งวดนี้เพิ่นว่าจังใดเพิ่นมั่นใจบ่งวดนี้
งวดนี้ เขาก็มั่นใจเขาว่าเขามั่นใจเขาโทรมาเมื่อเช้าเขาก็โทรมา
โทรมาว่า
โทรมา บอกตัวเน้นนะ
อ๋อ หรือเนี่ยบอกเพิ่นบ่ว่านี่เอามาให้เป็นสะพานบุญให้เพิ่นฮู้นำอยู่เด้เนาะ
บอกอยู่
อืม มาหน่อยโตคือเก่าบ่
เที่ยงวันนี้มาสามตัว
สามโตเราก็บ่ต้องกลับมันบ่ ลักษณะเดียว
กลับก็กลับหน่อยไปจังซี่นะ
เน้นตัวตรง
เน้นตัวตรง
จ้า
แล้วก็ เน้นล่างไว้ บนขันมากก็ซื้อน้อยๆจังซี่นะ
งวดที่ผ่านมานี่ถ้าหนูจำบ่ผิดก็เน้นล่างแน่เนาะ
แม่น
หนูก็นำล่างบักหลายแล้วงวดที่ผ่านมา
<laughs>
ก็บ่เป็นหยังงวดนี้เพิ่นว่าตัวใด
งวดนี้เพิ่นว่า93
93
96
96
95
95เน้นตัวใด
เน้น39โอ้93
เน้น93
ซุ่มนี่ก็ เดี๋ยวว่าตัวกลับตัวบนที่ก็ซื้อหน่อยเอานะ
เน้นล่างกันบน
แม่น เที่ยซื้อกันเอาซุ่ม
จ้า
ตัวตรงมันคือถือดี
เลขเพิ่นคือติดเก้า
จากเดียวละ เขาบอกนั่นนะ
เอาเพิ่นให้มาแต่มื้อใด
ต้องมือวันจันทร์
ให้มาแต่มื้อวันจันทร์แล้วมื้อเช้านี่เพิ่นโทรมาบอกให้ตัวเน้น
แม่น เมื่อนั้นก็บอกว่าให้เน้น93
เอา เรา
มื้อเช้าก็โทรบอก
เฮียเอามาแล้วฝันบ่ มาอยู่นำ3มื้อแล้วฝันบ่เลข3คู่นี่
มันขึ้นมันก็ฝันพ้องร่างเราฝันว่าจะได้ไปกินเขาวใส่
เอามาเลขเข้าแล้วบ่
แนวกินกินอยู่เทิงเด้
ฮะ
กินอยู่เทิงเงี้ยนผุนแนวกิน เขาก็เอาไว้น้ำกันคนก็หลายหลายอยู่เทิงเงี้ยน
เลขซุมนี้เอามาแล้วก็ฝันว่าได้กินข้าว
แม่น
เอาบ่แม่นสิออกเทิงๆบ่แม่นสิออกบนบ่
จักเดียว ความฝันเนาะก็จักมันสิแม่นบ่แม่น
ค่ะก็เป็นแนวทาง เอาคือได้ยินข่าวว่างวดที่ผ่านมานี่ถืออัน
ถืออยู่ถือน้อยๆแม่นถือน้ำยาย
เลขนำอัน แม่ใหญ่เสีย ส่วนมากหนักซุมนี้เด้อเนาะ
แม่น
หนักเลขที่มานี่
ก็นักเลขที่มา
เลขที่ว่าแม่ใหญ่เสียบัดซื้อน้อยๆบ่ค่ะที่ว่าไปเก็บดูกยาย
แม่นซื้อหน่อย ซื้อกันซื้อกันทุน
จ้ากันทุนคืนพ่อให้แม่บ้านบ่จม
แม่น ก็เลยถืออีดี
สรุปว่าเลขมีที่มา
ให้ บ่ได้กำไร
บ่ได้กำไรก็ยังดีก็บ่ถืออยู่เด้ ล่วงบ่ถือตัว ซื้อเลขรถ119เลขออก116
เนาะ
อันรถเก๋งมันเสียหนูก็เลยเอารถมอไซค์ไปเฮ็ดงาน
เสียดาย เสียดายเนาะ
งูเลยตัดหน้างูตัวทอบ้องนี่ล่ะบ้องไม้ไผ่นี่ล่ะ
อืม
ตัวยาวเนี่ยหนูก็เบรกเนาะ ค่ะว่ามันสิบอกเลขรถบ่119นี่บัดนี้ มื้อเลขออกพ่อบ้านขับอีกไปล้มอีกบัดนี้ล้มหัวเข่าแตกกับรถคันนี้อีกหนูว่าออกแท้ว่ะ91
เนี่ย
19เนาะว่ะ ไอ้นั่นยัง119ออก 116
หกกับเก้ามันกลับทางกันเนาะ
แม่นอยู่กำทางกลับทาง
โอ้
เสียดายอยู่
ซื้อน้ำโมเป็นหรอกมันสิกลับหน้ากลับหลัง
สรุปว่าเลขมีที่มางวดนี้เฮียโกให้มาแล้ว93 96 95นะคะ เน้นล่างกันบนนะคะ ตัวเน้นเน้นนี่คือ93นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ ค่ะบ่อยากผิดพลาดก็กลับไปนำมันบ่
แม่นตัว
เนาะเขียนไปกลับแล้วเนาะ
ไปกลับรถ
เพราะว่าบ่มีผู้ใดก็
เที่ยกลับหน่อยๆเอาทีละกลับเอากลับหาขึ้น
ค่ะไปกลับ ที่หนูใส่แว่นบ่แม่นนี่หนูเบิ่งว่าเวลามันฮอดจักนาทีแล้วสินะ ไปกลับบนล่าง เขามาสี่งวดพอเอามางวดว่าหันรุดเนาะ
หลุดเลยว่างั้น
ถ้างวดนี้แสดงว่าเลขงวดเลขนี่เอามางวดที่หกมันบ่เฮีย
แม่นงวดที่หก
งวดที่หกแล้ว ฝันดีฝันว่าได้กินข้าว
ฝันว่าได้กินข้าวแจ้งอยู่ทั้งเฮียน บ่ได้กินอยู่หลัง
เคยฝันแบบนี้ป่ะ
ก็ โอ้ยตะกี้มันก็ฝันแหงอยู่เนาะ ตะกี้เคยฝันอยู่มันก็ไปตามฝันอยู่เด้ เที่ยวสูงมือมันก็อายุแก่แล้วมันก็เป็นเร็วเป็นบ่ค่อยแม่น ปานใดว่าห้างเที่ยวบ่ปานใดมันถืออยู่เนาะ
จ้า
คือฝันว่างวดแมวเอาบอกก็ถืออยู่
<laughs> แม่นฝันเห็นพ่อใหญ่นั่นเนาะอันพ่อใหญ่นั่นพ่อใหญ่ปวงเนาะก็ยังออกเนาะ 63สรุปว่า
เออออก
เขียนเลข เอาเลขตรงนี้มาแล้วก็ฝันว่าได้กินข้าวกินอยู่บนบ้าน
กินอยู่ทั้งบนทั้งเฮียนทั้งชั้นสองหมด
บ่คันแม่นหนูตีที่หนูก็ว่า เลขอาจจะเข้าอาจจะอยู่บน
<laughs>
แล้วเฮียตีคือหนูบ่
ก็ตีคือกัน
ตีหรือตีเดียวกันบ่
เดี๋ยวทีเดียว
แต่ว่าพอไม่เป็นของ FC พิจารณาเด้อค่ะสิแปลที่กันบ่ เพราะว่ามันมองในหลายมุมเนาะ เลขเพิ่นเอามามีแค่สามคู่93 96 95ตัวเน้นคือ93เน้นล่างกันบนนะคะ ไปกับบนล่างเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ได้ลอตเตอรี่จักใบแล้ว หรือให้แม่บ้านซื้อ
มันบ่มี
ฮะ
เขามาอยู่
เลขคือหัวตามาคือสิเบิด
จักแล้วอันเมื่อวานนี่แยกกบบังคำเจียวมาบ่มี เก่าทุ่มนี่บ่มี
บ่มีเลย ต้องเข้าในเมืองเนาะต้องเข้าไปซื้อในเมืองจังสิได้
อีแม่ว่าจะได้ไปพุด ไปท่อสอบอย่างอีแม่ว่า
จักสิมีบ่มีเพิ่นว่าจังไดเพิ่นให้แก้มือหรือให้จังไดนี่ผู้เพิ่นให้มานี่
เออเพิ่นว่าให้แก้มือนะ
วันนี้เพิ่นมั่นใจจักเปอร์เซ็นต์นี่
ก็บ่ได้ถามเพิ่น
ที่ว่าให้แก้มือ
ก็เห็นว่าเคยมันเคยถือมาแล้วมันก็อาจมันก็มีผิดบ้างละ
ค่ะ เขามาสี่งวดพ่องวดที่หาเฮาเอามาบ่เข้าเนาะ
แม่น
งวดนี้เพิ่นก็ให้มาเลขออกแล้วก็ปล่อยเลย แต่ว่ามันสา
มันจันทร์มันติดพุ่นละ ให้เจ้าโทรมาบอกถึง
ซาเพราะว่าซาหนูบ่มาเอาเอง ค่ะเลขมีที่มาของเฮียโกงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2567 เพิ่นให้มีแตะเก้า93 96 95 เน้น 93 นะคะ เน้นล่างกันบนนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ ค่ะขอบคุณเฮียหลาย ๆ เด้อค่ะ ที่หาแนวทางมาฝาก FC ขนาดบ่สำบายเนาะไปฟอกเพิ่นก็ไปเอาเลขมานำเด้อพี่น้องเดี๋ยวนี้นี่รู้สึกว่าจะอ้วนก็เก่าวะ
อ้วนของเขาอยู่
ครับกับบางมา FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงสิได้ยินฟังแล้วนะครับที่นนทิยาได้สารุปเลขของเสี่ยโก นะครับสำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ เสี่ยโกเลขมีที่มา ให้91ออก16งวดนี้ให้มาแล้ววันที่16พฤษภาคม67เพิ่งให้มา93 96 95เน้นที่93นะครับ ไปกับบนล่างนะครับ เป็นแนวทางซื้อทางกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เน้นล่างกันบนนะครับ ก็หวังว่า FC และผู้ชมทุกท่านคงเสียยินฟังแล้วนะครับสำหรับผมท้ายคลิปนี้ก็จะเพียงเท่านี้พบกันคลิปต่อๆไปคลิปนี้โชคดี สวัสดีครับ